สวัสดีครับแฟนคลับ PK แฟนมวยทั่วประเทศนะครับตอนนี้ต้องอากาศยามเช้านะครับที่ค่ายมวย PK ตอนนี้บรรยากาศดีมากนะครับผมก็นักมวยมาซ้อมเช้าอยู่ครับทุกคนครับตอนนี้เรามาเข้ามาดูในค่ายมวย PK ครับ ว่ามีใครอยู่กันบ้างครับ ตอนนี้ครับค่ายมวย พี.เค.แสนชัยครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับก็นักมวยทุกคนก็ยังอยู่บนเวทีครับ ตอนนี้เป็นการดูเชิงกันอยู่ครับ นี่ครับบรรยากาศภายในค่ายครับ เฮ้ย อ้าวตอนนี้เจอเจ้าพระจันทร์ฉาย เล่นเชิงอยู่กับ เจ้าพงศิรินะครับ อ้าวเจ้านนท์สวัสดีครับ สวัสดีครับพี่นนท์พี่หวัง โอ้แต่เช้าเลย
พี่ผมเป็นเหลี่ยมหมูนี่ต่อยกับเหลี่ยม
อ๋อ
เอา
สวัสดีครับ
โอ้
แต่เช้าเลย
ย
เจ้านนท์
โอ้
ไหนคุยหน่อยเด้ไหนคุยหน่อยเด้ทั้งสามคนเลย
ย
สวัสดีครับพี่หวังสวัสดีพี่นนท์ครับ
เดี๋ยวพี่
สวัสดีครับพี่พงศิริ
ครับผมครับพี่
โหเช้าไม่มีรายการซ้อมแต่เช้าเลยพี่นนท์
ไม่มีพี่ผมชวนเขาผมอยู่ครับพี่
อ๋อเล่นกันปกติก็เล่นกันอยู่ทุกเช้าอยู่แล้ว
ใช่ครับ
ก็ทำร่างกายกันแต่ละคนก็คือยังไม่มีรายการแต่ก็ทำร่างกายรอร่างกายเอ้ยนนท์ตอนนี้
ตอนนี้ที่ไทย
ไม่มีรายการเลย
ไม่มีรายการที่ชกหา
หาตัวยากเหรอ
ตัวยากครับผมว่า
เห็นเจ้าพงศิริไปชกวันแชมเปี้ยนชิพเราอยากชกไหม
ผมอยากชกวันแชมป์ในรายการวันแชมป์ชิพได้แล้วพี่
ไหนเข้ามาใกล้กันเด้ ไหนคุยได้ไหนสวัสดีครับพี่มนสอนครับสวัสดีทุกคนครับสวัสดีแฟนคลับ PK ครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับอ้าวไหนลองพูดได้ว่าทำไมเราถึงอยากไปชกในวันที่
ก็ผมอยากจะไปชกในรายการวันแชมป์ชิพครับเพราะว่าหนึ่งเลยครับผมเห็นน้องๆแล้วก็พี่ๆในค่ายอย่างพี่รถเหล็กครับแล้วก็พงดีแล้วก็น้องๆอีกหลายคนครับที่เป็นนักมวยไทยครับได้ต่อยในรายการวันแชมป์ชิพผมก็อยากจะไปเผยแพร่ศิลปะมากมวยไทยหรือว่า อยากให้ฝรั่ง
รุ่นไหนแล้วเราจะชกรุ่นไหนอ่ะ
อยากจะชกรุ่น57กิโลกรัมครับ
อ๋อรุ่นเดียวกับพี่ 3A นี่หว่าเนอะ
ใช่ครับผมอยากจะชก
อ๋อเราจะ
อยากจะลองดู
คิกบ็อกซิ่งก็ได้มวยไทย5ยกก็ได้
ได้ครับทั้งคิกบ็อกซิ่งแล้วก็มวยไทยยกครับ
เพราะว่าตอนนี้ก็ในไทยเราไม่มีคู่นะ
มันหายากครับผม
เอ้ยแต่เราก็เป็นแชมป์อยู่นี่หว่าตอนนี้เป็นแชมป์อยู่ที่ไหนบ้างเนี่ย
ตอนนี้ผมมีแชมป์ปัจจุบันมีแชมป์122 ปอนด์ที่ยูนีครับ
แล้วก็สากลก็
แล้วก็มีแชมป์
สองเส้นใช่ไหม
เป็นอาชีพครับสองรุ่นครับ
WBA
เอเชียเซาครับ
เอเชีย เซาอ๋อ118กับ100เลยนะ
26
118 126หรือ122 126ใช่ไหม โอ้นี่ก็เล่นกันอยู่ทุกวัน
เดี๋ยวผมจะแก้เชิงมวยให้กับพงลีต่อยกับเรียมพี่
ก็ถ้ามีโอกาสก็อยากจะไปต่อยฮะ
อยากพี่ โอ้พี่วันนั้นชิป เอา
โอเคครับโอเคพี่ไม่กวนละพี่ไม่กวนละ ก็เอาฝากผู้ใหญ่อีกทีนึงเผื่อผู้ใหญ่เห็นเราทำร่างกายทุกวัน ฝากคุณชาตรี หรือทีมงาน
ฝากทีมงานวันแชมป์ชิพครับแล้วก็ฝากพี่ชาตรีครับก็ มองอยากให้มองเห็นความสามารถในตัวผมครับก็ถ้าผมได้ชกในการวันแชมเปี้ยนครับผมจะทำให้ดีที่สุดครับและจะเป็นมวยบู๊ครับผม จะเป็นต่อยให้มันที่สุดนะครับถ้าผมต่อยไม่มันผมจะไม่เอาค่าตัวเลยครับ
อ๋อต่อยมันไม่เอาตัวเหมือนไอ้สไตล์เดียวกับไอ้พงศิรินี่หว่า
ครับ
ชกให้มันไม่เอาตัวแล้วรายการเรายังไม่มีขึ้นที่วันเลย
ผมรอครับรอรายการอยู่
รอรายการอยู่เนาะแต่ว่าถ้าวันแชมเปี้ยนชิพมีรายการขึ้น
ต่อย32 พร้อมแน่นอนครับ
พร้อมแน่นอนเพราะว่าเห็นลงรายการทำทุกวันตอนนี้ร่างกายเท่าไหร่ละ เกือบร้อยแล้วโอ้โหโอเคโอเคพี่ไม่กลัวแล้วเล่นเชิญต่อไป โอเคไม่ชวนครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีทุกคนครับผม ก็สวัสดีครับธีรพงศ์ครับอ่ะเราไปดูบรรยากาศ ภายในค่ายครับตอนนี้ ก็ดูทวนเชิงกันครับโดยการ ดูมวย บนเวทีใครเนี่ยผู้
เฮ้ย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 ยังไงจับพี่หน่อยเฮ้ย
ใครนะ สวัสดีครับออร์แกเนียนมา สนุกไหมมาอยู่ทีเค ใครวันฉลองนะ วันฉลองนี่ครับบรรยากาศวันฉลองครับ อ๋อตอนนี้คือการทวนคลิปก็อยู่ในค่ายนะครับบรรยากาศ แต่ละคนครับก็มาดูคลิปค่าย การชกของวันฉลอง กับอะไรนะอาจารย์สวัสดีนะครับผม ลาออกมาคืนเลยดูว่าสองคนนี้ชกกันมันแค่ไหนใช่ไหมสมัยก่อนชกกันมันนะอาจารย์นะ สมัยก่อนชกกันมันเนาะ ไม่เหมือนสมัยนี้นะเมื่อก่อนนี่ออกวุธกัน5 ยกอาจารย์ก็สวัสดีแฟนคลับนะครับทุกคนนี่ครับนี่การดูการชกของบรรยากาศภายในค่ายมวยพีเคครับผม นี่ครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับก็นักมวยทุกคนมาดูรายการนี่เจ้าวันฉลองครับมาดูคลิปท้ายตัวเอง นี่วันฉลองครับ นี่ครับ นี่ครับก็ พี่ก้าวหน้าสวัสดีครับพี่ก้าวหน้า โหช่วงนี้ฟิตทำร่างกายแต่เช้า
ครับผม
ต้องทำร่างกายรอนะนักมวยสมัยใหม่ ยุคโควิดก็คือต้องทำร่างกายรอรายการสมัยก่อนรายการต้องรอนักมวยตอนนี้นักมวยต้องทำร่างกายรอรายการขอสุดยอดครับนี่ครับตัวอย่างที่ดีของค่ายพีเคครับรุ่นพี่ครับก้าวหน้าสจโต้งปาจินครับผมสวัสดีพี่หนุ่มทนายสวิทย์เพชรจำหลัดด้วยนะครับผมก็นี่บรรยากาศภายในค่ายนะครับเช้าๆก็สนุกครับหลังจากซ้อมเสร็จก็มารีแลกซ์มาดูมวยมาดูเทปบรรยากาศเก่าๆว่านักมวยเขาต่อยกันยังไงครับผมนี่ครับบนเวทีก็ พระจันทร์ฉายกับ วันฉลอง สุดท้ายพระจันทร์ฉายชนะไป อ้าว ไหนบอกว่าจันทร์ฉายแพ้ เออ เออ ไอ้เต้ยถามหน่อยวันที่14นี้เต็มที่แน่นอนโหดูร่างกายฟิตแล้ว
ครับก็ เต็มที่ครับเพราะว่าเห็นน้องบอกไม่กลัวผมไม่ต้องกลัวผมครับแลกกับผมกับพี่หน่อยครับนะ
เออ
ว่ามีอะไรมากมายเห็นน้องบอกว่าไม่กลัว เดี๋ยวรู้บนเวทีผมก็ อยู่บนเวทีมานานแล้วครับก็ไม่เป็นไร
คิดถึงแฟนคลับแล้วด้วยเลย
คิดถึงแฟนคลับด้วยครับ
โอ้นี่เหงื่อเป็นเม็ดนี่ซ้อมดีมากนี่เหงื่อเป็นเม็ดเลยนะครับดูใกล้ๆครับเหงื่อเป็นเม็ดครับนี่เหงื่อหรือน้ำถามจริงๆ
ก็ตั้งใจไฟนี้เป็นพิเศษครับ ครับ
เหงื่อนะ
ก็
นึกว่าเอาน้ำพรมๆแล้วให้ดูว่านั่น
ผมไม่พูดอะไรดีกว่าไฟนี้ครับเพราะว่าให้น้องเพราะว่าไปคุยกันไปคุยมาเดี๋ยวมันจะกลายเป็นกระแสครับ ก็เต็มที่เลยอัดหนาเลยสูดอัดแม่งหน้าเลย
โอเคครับเอาไปพักผ่อนครับก็เดี๋ยวมีอะไรอัปเดตเฮ้ยโอ้โหมีแต่ละคนพี่เทวสวัสดีครับ โอ้แต่ละคนกลับมากันซ้อมแล้วดีครับในการดึงข้อแล้วก็เดี๋ยวไปพักผ่อน
มวยมันไม่น่าแพ้มวยพีเคน่ะ
เสร็จแล้วพักผ่อน ใช่ไหมพักผ่อนกินข้าวใช่ไหมพี่นี่ก็คือเช้านี้เสร็จแล้วจากวิ่งเรียบร้อยพักผ่อนดู relax ในการดูมวยเรียบร้อยพักผ่อนกินข้าว ก็ฝากไว้ด้วยนะครับผม ก็เดี๋ยวเจอกันครับวันหลังครับ <laughs> ครับผมขอบคุณครับขอบคุณครับพี่ณเสมครับได้ครับครับผม